โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับปูของ Channel เช่นเคยครับอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับทุกคนผมก็รอกิจใหม่เข้านะครับผมไม่มีแพ็คเติมนะครับวันนี้ผมก็จะมาตามล่า ไอ้ กิจไอ้โดนโด R9 นะทุกคนกิจใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ แลกหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยครับ ผมเสร็จหมดแล้วผมได้ตัวหมดแล้วคอลเลกชันไอคอนนะครับผมได้ครบทุกตัวแล้วนะ เนี่ยครับมัน 99นะทุกคน ผมรับหมดแล้วนะเนี่ยครับมันก็จะให้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคน นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มี โด R9 ทุกคน ผมก็ยังไม่มีโด R9 นะครับ เราก็จะมาตามหาโดนะครับเนี่ยครับมันมีให้เปลี่ยนนะทุกคนนี่ครับเปลี่ยนตัวเลือกรางวัลผมก็จะเปลี่ยนมันใช้50แต้มนะทุกคน ก็จะเปลี่ยนจนกว่าจะได้ โด R9 ทุกคนเพราะว่าผมขาดกองหน้าทุกคน ตัวนี้ก็ดีนะแต่ผมไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เปลี่ยนจนได้โด R9 ทุกคน นี่ก็ยังไม่มาครับไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมาครับ กดไปเรื่อยๆครับ กดหลายครั้งอยู่นะทุกคน50ครั้งโอ้50แต้มครับมันใช้อ่ะ นี่ก็ยังไม่ได้นะทุกคน น่าสนใจอยู่นะ98ตัวเนี้ย แต่ผมไม่สนผมไม่เอาครับไปต่อครับจนกว่าจะเจอครับ โด R9 เนี่ยครับมาแล้วครับ R9 98นะทุกคน ผมจะเอา R9 นะฟานเพอร์ซี่ก็มีแต่ผมไม่เอาผมจะเอา R9 สแต็กมันก็ดีนะมีความเร็วนะทุกคน ไปครับเอาเลยครับ ไม่ต้องรอครับไปครับ R9 อยู่แล้วครับ ซึ่งนี้มันสวยนะทุกคนการ์ด รอบนี้มันสวยกิจรอบนี้สวย ผมไม่รู้นะทุกคนเลือกตัวไหน ผมเอา R9 ครับ269ล้านแต่มันขายไม่ได้ครับเราเอาไปเล่นได้ Gallery Icon นะครับทุกคนมันก็จะให้เราเก็บให้ครบนะครับเก็บให้ครบ เพื่อเอามารับรางวัลเนี่ยครับ4ตัวเนี่ยครับผมเพิ่งได้อันเดียวเอง ทีม A นะครับรอบนี้มีทีม A กับทีม B ทีม B น่าจะปลดวันที่8สิงหาทีม B ปลดวันที่8สิงหานะครับ ไม่รู้ตัวไหนเข้านะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะแต้มตรงนี้ เพราะว่าผมเอาแต้มที่เล่นของยูโรไปแลกมานะครับ เอาตอนนี้ผมเล่นเสร็จแล้วผมรับมันได้300นะครับ300แต้ม ครับคลิปนี้ ผมจะพามาดูสแต็กของโด R9 นะครับ ไหนดูอะไรอ๋อเนี่ยครับ ฝีเท้า102นะผลการยิง101ตำนานของแท้อยู่แล้วครับตัวนี้ความเร็วก็103เร็วจี๊ดเลยครับการเลี้ยงบอล105ครับอันนี้มี skill เลี้ยงเร็วด้วยนะทุกคนดีครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ skill เลี้ยงเร็วน่าจะมีทุกการ์ดนะครับของโด R9 เอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะจบได้เพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปไหนฝากติดตามไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ